พอสื่อหลายๆสำนักเนี่ยเริ่มย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นวันที่คุณสิทธาลุกขึ้นมาแล้วก็พูดในงานแถลง เอ็ม โอ ยู หรือเปล่าเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามเพราะว่าบางเวทีดีเบตเนี่ยก็จะมีการเห็นท่าทีของทั้งสองคนอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าจังจำกันได้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทางเพื่อไทยเองโดนกระแสเรื่องอะไรกระแสเรื่องความไม่ชัดเจนเรื่องของการที่ถ้าได้รับการเลือกตั้งแล้วจะไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่นะครับซึ่งเวลานักข่าวพอไปดูปุ๊บหลายๆเวทีดีเบตเนี่ยเหมือนคุณสิทธาก็พยายามจะยกประเด็นนี้ขึ้นมาบางเวทีก็คือถามอยากให้เพื่อไทยเนี่ยแสดงความชัดเจนแล้วก็ถามหลายเวทีก็จะสังเกตเห็นว่าคุณหมอชลน่านเองก็ต้องตอบแบบนี้หลายๆเวทีก็อาจจะทำให้อาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจตั้งแต่ในเวลานั้นหรือไม่แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นแค่การตั้งข้อสังเกตของนักข่าวเท่านั้นนะครับคุณสิทธาเองคุณหมอชลน่านเองไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่มันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นวันที่มีการพูดถึง
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ ยู นั่นแหละนะครับ
อืม จริงค่ะ
คุณผู้ชมครับมาติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะครับคือแน่นอนว่าเส้นทางหลังจากนี้มันยังอีกยาวไกลก่อนที่จะไปถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่หลายคนให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามกันอยู่ก็คือการจะต้องให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยลงมติเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับและตอนนี้ด้วยความที่คะแนนของทั้งสองพรรคพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็พรรคอันดับสองเนี่ยมันห่างกันแค่สิบคะแนนเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าทั้งสองพรรคก็แสดงจุดยืนว่าต้องการตำแหน่งนี้นะครับล่าสุดบรรยากาศดูเหมือนจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะท่าทีของนายอดิศรเพียงเกษครับ
ด้วยความเคารพความคิดเห็นของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลท่านอยู่พรรคก้าวไกล ทุกสิ่งทุกตำแหน่ง ท่าน จะกินรวบไปหมดนะครับ โดยเข้าใจว่าตนเองมีเสียงข้างมาก โดยความเป็นจริงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงนี่ยังไม่ใช่เสียงที่เกินครึ่ง ถ้าอยากจะได้ ทุกตำแหน่งต้องทำให้ได้แบบพรรคไทยรักไทยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงในอดีต ที่จะชี้เป็นชี้ตายเอาตำแหน่งไหนก็ได้
คือช่วงนี้นักข่าวไปวงไหนไปสัมภาษณ์ท่านไหนก็จะแบบมีปฏิกิริยาอุ้ยแบบนี้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือท่าทีของนายอดิศรเพียงเกษแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับค่อนข้างชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่ต่างจากพรรคก้าวไกลครับโดยคุณอดิศรเนี่ยเสนอให้สภาโหวตเลือกคนที่เหมาะสมได้เลยไม่ต้องตกลงกันทั้งสองพรรคก็สามารถเสนอชื่อได้โดยเห็นว่าถ้าพรรคก้าวไกลอยากจะได้ทุกตำแหน่งก็ควรจะมีเสียงให้มากเหมือนกับพรรคไทยรักไทยในอดีตตอนนั้นนี่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเลยนะครับ ขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็เห็นว่าบริบทโดยรอบขณะนี้คล้ายกับเป็นแรงกดดันเหมือนกับเจตนาจะปิดช่องการเจรจาตำแหน่งประธานสภาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลทั้งที่จริงๆสามารถพูดคุยตกลงกันได้โดยไม่ยึดกับจำนวนเสียงสส แต่ว่านายรังสิมันต์โรมเนี่ยยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาก็ต้องเป็นของพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ถ้าเราไปดูในอดีตเราจะพบว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับที่หนึ่งก็จะ ขอตำแหน่งในเรื่องของประธานสภาเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาก็คงเป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคงต้องขอไว้เอง
เราเป็นพรรคการเมืองที่อยู่มาถึง
ดุเดือดไหม
ยี่สิบสอง ปีนะครับ และมีบุคลากรที่ผ่าน ผ่านการทำงานเรื่องพวกนี้มาเยอะนะครับไม่ได้ไม่บอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่ว่าเราเองมีบุคลากรที่มีความพร้อมครับ
จะมีการนัดหารือกับพรรคร่วมเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับเก้าอี้ประธานสภาเมื่อไหร่ครับได้วางกรอบ
ยังไม่ได้พูดคุยครับก็ต้องรอพรรคแกนนำเขาเป็นผู้นัดหมาย ก็เหมือนที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกนะครับการเริ่มการการกำหนดประเด็น การทำกระบวนการต่างๆเนี่ยเราขอให้พรรคแกนนำเนี่ยเขาเป็นผู้มีสิทธิ์เต็มที่ เราจะไปกำหนดเราจะไปกดดันเขาไม่ได้นะครับอันนี้พูดคุยกันแล้ว
ขณะที่เพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลนะครับโพสต์ข้อความชี้แจงสามวาระที่พรรคต้องผลักดันในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือร่างกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็การสร้างระบบรัฐสภาที่โปร่งใส โดยหนึ่งในข้อความที่โพสต์มีข้อเน้นย้ำว่าทำการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแต่เพื่อการเปลี่ยนแปลง เบื้องต้นถ้าพรรคร่วมรัฐบาลตกลงกันไม่ได้ก็มีรายงานว่าชื่อผู้ที่เหมาะสมที่อยู่ในบัญชีซึ่งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจะเสนอชิงเนี่ยก็มีการเตรียมการเอาไว้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีหลายตัวเลือกก็ขึ้นอยู่กับผู้ท้าชิงด้วยนะครับอย่างถ้าหากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายชูศักดิ์สิรินินพรรคก้าวไกลก็อาจจะเสนอชื่อของนายธีรชัยพันธุมาศหรือถ้าหากเพื่อไทยเสนอนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพรรคก้าวไกลก็อาจจะเสนอชื่อนายณัฐวุฒิบัวปทุมครับ ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวเหมือนกันนะครับว่ามีเสียงสะท้อนจากพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆในเรื่องของความเหมาะสมและก็ถูกต้องโดยไม่ยึดโยงกับฝ่ายใดด้วยการเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติไปนั่งเก้าอี้ประธานสภาครับ
ทีนี้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสองพรรคจะเพิ่มความดุเดือดขึ้นอีกหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดครับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการทวิตข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับหมายความว่าคุ้นๆนะครับ ซึ่งทางด้านของนายทักษิณเนี่ยนะครับที่บอกว่าคุ้นๆก็คือข้อความของนายดวงฤทธิ์บุญนาคแกนนำกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยที่ระบุว่าต้องทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อนเอาเท้าถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงหรือครับเพื่อนที่โกหกคอยแทงข้างหลังตลอดแต่ต้องช่วยมันเพราะลำพังตัวมันเองไป ไปเองก็ไม่รอดนะครับไม่ช่วยมันเราก็ผิดช่วยมันเราก็เจ็บและมีการติดแฮชแท็กด้วยนะครับความอดทนบางทีก็มีขีดจำกัด ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันครับนายดวงฤทธิ์ได้มีการทวิตข้อความระบุว่าถ้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วไม่ไหวจริงๆก็ไปเป็นฝ่ายค้านเถอะครับแต่ยังไงก็ไม่ตั้งรัฐบาลแข่งแน่ๆเสียงต่างกันแค่สิบกว่าเสียงกลายเป็นคนชั่วคนเลวทุกสิ่งพร้อมระบุด้วยว่าก้าวไกลอยากจะจับมือกับใครก็จับไปนะครับ
ค่ะ